น้องตั้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ นี่หมู่น้องตั้งเนาะ ออกกล้องปะ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมู่ไอ้ โอ้ พี่น้องนี่มันโกนนี่ นี่ยังกินมันตั้ง
ฮะ
ด้วงบ่
ด้วงแม่นครับ
มันได้ตายเนาะ
แม่น
ตายยืนต้นว่าพุยหมดเลยพี่น้อง ใจกลางมัน
มันอยู่ดินอันนี้สงสัยกินน้ำ
โอ้
บ่มีน้ำหม่องนี้ น่าสิ
โอ้ บ่มีน้ำ เป็นพุยดีเลย
แม่น
เอาไปใส่อันที่ว่าอยู่ในที่ว่าอยู่ในต้นตาดต้นยาง
เอา บ่มีตัวมันบ่ ที่ตัวที่มันเจาะอยู่
มีอยู่ ผมสิได้อันตัดเสร็จแล้ว เอาอันนี้ไปโรยใส่ต้นไม้ โรยใส่ต้นไม้
เออ นี่พี่น้อง มันกินมาแต่โดนแล้วนี่ หลายปีแล้วนี่เนาะ
แม่น
จะเป็นปุ๋ยดีปานนี้พี่น้อง มันก็สิบักเอาเล่นเนาะบัดนี้เนาะ
เอาเลย
เฮ็ดแล้วปลูกต้นไม้ใส่ก็ได้เนาะ มันโคนกลาง แม่น เอาดินใส่แล้วก็ปลูกต้นไม้ใส่ตัดครึ่ง แสดงว่าได้ตัดคราวเดียวนะพี่น้อง ตัดตลอดนี่มันนี่ มันก็หักแล้วนี่ ตัดตลอดขอบมัน เพราะว่าตัวนี้มันแก่นเนาะ มันกินบ่ได้ มันกินได้แต่ไส้กลางมัน มันกำลังตัดออก มันกินมาแต่ปลายเนาะ
แม่น
กินปลายลงก้น นั่นน่ะพี่น้อง โอ้ กินคักกินเนี่ย กินจนว่าตาย พวกพร้าวเป็นต้นหน่อยๆ เป็นหัวเป็นโกนเหมือนกัน
เอาไปใส่นี่
ฮะ
เอาจับตั้งเนาะ จับตั้งเทออกเนาะ ยกขึ้นบ่ ต้องเอาไม้ทั่งเนาะ ไม้ทั่งมันเป็นฮู
ได้อยู่ เอาไม้ทั่งเอา
เอานอนลงก่อน
มันมีดสับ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 ลงไปนี่ แบะออกโลด
เออ นอนลง เอาไม้ทั่ง เอาไม้มาทั่งเนาะ
เอาไปเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดหยังได้กัน
ไม้นั่นน่ะ ไม้ไผ่หน่อยๆ ยกละมั่ง เออ นั่นละ <laughs> โอ้ งึดว่ามันกินได้คักเนาะ เปียกเนาะ ข้างในเนาะ
เอาจังซี่ได้บ่ ทางผมสอนมาอีกจักบาทพี่น้อง
เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย
พอ พอ พอ
หมุนเรื่อยๆ เลย
เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน เอามันนั่นแหละ
พอแล้ว บ่ออกเลยนะ
กินจนว่าเป็นอันฮู้ มันเปียกมันเลยออกยาก
ผมว่าติด มันสั่นนะครับ
มันเปียก ตอนนี้น้องตั้งเพิ่นก็ตัดเรียบร้อยนะ ออกแล้ว เป็นคล้ายๆ อัน เป็นฝุ่นเลยเนาะ เป็นฝุ่นเลยว่ะ แต่ละตัวมันออกไปแล้ว โอ้ คล้ายๆ ขี้ควายเลยพี่น้อง เป็นเปียกมันเยอะเลย
เอาเฮ็ดฝุ่นเลยนี่ พ่อเด่น เอาไป เอิ้นว่าไปเฮ็ดหยังวะ
ปลูกต้นไม้
ต้นมะ ตัดตอน
กล้วยไม้ กล้วยไม้
ตัดตอนต้นมะกรูด
เออ เออ กินแต่ปลายมันลงมาเนาะพี่น้อง จนว่าโกน จนว่ายอดตายหมด ขนาดต้นใหญ่แล้วเสียดายขนาดเลย เพราะปลูกส่วนสิใหญ่ส่ำนี่หลายปีเด้พี่น้อง ส่วนสิได้ต้นส่ำนี่เนาะ ก็หลายปีพุ้นแหล้ว มันโตเพิ่นอยู่ใต้นี่บ่ ก็หลายปีเติบแต่นี่เด้อล่ะพี่น้อง ใหญ่เนาะ ส่วนสิได้ส่ำนี่ ตั้งกับกองไว้พุ้น ก็มีเอฟซีเพิ่นท้วงมาหลายคนเนาะว่า ต้นพร้าวยืนต้นตายนี่ตัดถิ่มซะว่าซั่น เพิ่นว่ามันบ่เป็นมงคลเนาะ บ่เป็นสิริมงคล
ผมเบิ่งซอบเบิ่งโดนแล้ว
ตัดออกซะซิ งาใหญ่ลงมาจะบ่ได้เคียงคนหยัง ต้นนี้มันสิบ่ตายคือบ่ บ่ตายดอกเนาะ บ่มีแนวกินมัน เห็นห้อยต่างๆ เพิ่นบากเอาเกียร์ใส่บ่ตั้ง บากเฮ็ดหยังก่อนนี่ โอ้
บากหันตายโดน
สิบ่ตายคือกันบ่นี่แหม
ตายคือกัน
โอ้
เอาไว้ก่อน
เป็นพุยแล้วพี่น้องนี่ มันกินได้เงาขึ้นมาติ
ฮะ มันกินจากบนไปล่าง
จากบนไปล่าง เออ เป็นขุยหมดแล้วพี่น้องนี่ เป็นฮูเลยนี่
กินจากต้นลง
โอ้ ตายหมดแล้วทางในน่ะ แสดงว่า
เป็นแมงอันที่ว่าเป็นปากอันสองงามไหม
เออ แสดงว่ามันกินบ่ทันหมดเด้นี่ ทันได้ตาย
บ่ น่าสิแม่นตัวปากอันน้ำแดง
เออ พี่น้อง แต่ว่าใจกลางกินหมดแล้วนี่ โอ้ เป็นสิวะ
คือกินดีแต่ว่า
แม่น้อง พี่น้องเป็นขุยหมดแล้วแม่ มาเนี่ย ใจกลางเป็นขุยหมดแล้ว โกนเข้าไปแล้ว
ยอดไข่มันหมดเลย
โอ้ แสดงว่าต้นพร้าวปลูกบ่ได้ต้นนี้ ตายหมด
แม่น
ต้นนี้กิน
พอนั้นมาก็บ่งคือแหละบาดนี้ เจาะอีกบาดนี้
โอ้ พี่น้องโกนเข้าไปทางในเลย ตายหมดละไส้มัน ต้นนี้ก็สิตายนี่ ทันโดนแล้ว
พอดีละ น่าจะได้ โอ้ เฮ็ดถือ
เพราะว่ามันอันนั้นไหม มันกินอันหม่องกลางมันหมดล่ะ โอ้ แมงนี่เก่งแท้เนาะ กินต้นเสาต้นบักใหญ่กินได้ มันเอาต้นพร้าวต้นบักใหญ่กินได้เสย
ถ้าเผาพร้อมกับขยะซุมมันนี่แหละ เก็บมาเผาก่อน
เก่งขนาดเลยแมงนี่ กินต้นมะพร้าวได้เสียเลย โอ้ แสดงว่าซุมพ่อเด่นปลูกนี่บ่ใหญ่ดอก ตายหมด ถ้ามันใหญ่มากก็กินได้คือเก่า เก่งขนาดเนาะ แมงนี่
เฮ็ดนำไฟ สายไฟอีก
<laughs>
เบิ่งไปวันหน้าครับ
เออ ป้าด ว่าสิบ่โกน โกนคือกันเนาะ
ครับ
ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ คลิปนี้ก็